สาวๆฉันเป็นคนแรกนะสงสัยจะคืออะไรนะมาดูกัน แค่นี้เองเหรอฉันไม่เคยเห็นคินเดอร์ที่เล็กขนาดนี้มาก่อนเลย โชคร้ายจริงๆต้องแบบนี้สิฉันได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์ขนาดปกตินะฉันโชคดีมากโอ้โห ใช่แล้วไอ้ฉันละสิเพื่อนๆตามกฎแล้วใครได้น้อยที่สุดต้องกินก่อน เบ็ตตี้เริ่มได้เลย แล้ว ฉันจะห่อจากไข่เล็กๆแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันมีเครื่องมือช่วยละแหนบน่าจะช่วยได้ ตอนนี้แหละ เป็นไงน่าจะได้ผลนะ เอาล่ะตอนนี้ก็ลองได้ อร่อยจังเลย ถึงจะเล็กแต่ก็อร่อยมากเลย นี่มันดีมาก แต่น่าเสียดายที่มันหมดเร็วไป แล้วทำไมไม่ลองคินเดอร์ดูล่ะซูซี่ แล้วเข้า อย่ายุ่งของซูซี่นะ ฉันสามารถจัดการกับไข่ของฉันได้โดยไม่มีเธอนะ ดูเหมือนมีของขวัญอยู่ข้างในด้วยสงสัยมันคืออะไรนะ ตอนนี้ฉันจะกินช็อกโกแลตก่อนแล้วค่อยหาคำตอบ และนี่คือสิ่งที่เรารอคอยมาดูกันว่ามีอะไรรอฉันอยู่ น่าขยะแขยงแมลงสาบอยู่ในช็อกโกแลตงั้นเหรอจะอ้วกอะ ทำไมต้องโวยวายขนาดนั้นด้วยน่ากินออก แล้วก็มาลองกัน โอ้มันอร่อยมาก ดีจังเลย น่าขยะแขยง ได้เวลาแกะคินเดอร์หลักของฉันแล้ววันนี้แล้ว กระดาษห่อใหญ่ต้องใช้เวลาสักหน่อยแบบนี้แหละช็อกโกแลตของจริงตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าอะไรอีกข้างใน มันทำยังไงดีนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทุบด้วยมือแบบนี้เพราะมันหนามาก เราต้องการความช่วยเหลือจากค้อน เอาล่ะ เรียบร้อยมาดูกันว่าอะไรอีกข้างใน โอ้น่ารักจังเลยอะ ดูสิมันน่ารักแค่ไหน ตอนนี้เขาจะเป็นเพื่อนของฉันนะ สวัสดี ในตอนที่แคนนี่กำลังเล่นกับเพื่อนใหม่ของเธอเราสามารถขโมยช็อกโกแลตของเธอได้นะเธอไม่เห็นหรอก ใช่แล้วล่ะมากินกันเลย โอ้ดีจัง วิเศษมาก อร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนอะสาวๆพวกเธอไม่แลใจบ้างเลยเหรอแย่มาก ตอนนี้ฉันจะเป็นคนแรกนะ ดูสิมันคืออมยิ้ม และข้างในคือปลางั้นเหรอน่าขยะแขยงจะกินยังไงอะ เธอต้องกินนะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้ฉันได้อมยิ้มกับแมงป่องด้วยน่ากลัว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราทุกคนโชคไม่ดีเลยอมยิ้มของฉันเล็กแต่ว่ามีแมลงวันน่าขยะแขยงอยู่ข้างในอะ และเธอจะเป็นคนแรกที่ได้กินด้วยกินให้อร่อยนะ ใครเป็นคนคิดกฎโง่ๆนี้ขึ้นมาเนี่ยยิ่งเร็วก็ยิ่งดีแล้วกัน โอ้เดี๋ยวก่อนนะมีแมลงวันอยู่ข้างในด้วย เอ้ยแมลงวันมันอยู่ในปากของฉันน่ะ น่าขยะแขยง ซูซี่ตอนนี้ต้องลองแมงป่องแล้วนะ ต้องทำถึงมันจะไม่อยากทำก็ตามอะ แต่ว่าอมยิ้มมีรสชาติดีมากเลยอะ อร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วอยากกินให้หมดหยุดไม่ได้แล้วจริงๆด้วย ดูเหมือนซูซี่จะทำของว่าอะไรอยู่ข้างในนะ อร่อยจังเลยแต่อะไรอยู่บนลิ้นของฉันน่ะ น่ากลัวฉันลืมมันไปได้ยังไงเนี่ย โอ้มันต่อยฉันด้วยไม่ฉันไม่อยากยุ่งกับแมงป่องอีกต่อไปแล้ว
Okay.
แคนดี้ถึงตาเธอแล้ว ฉันจะกินอมยิ้มได้ยังไงไม่โดนปลาเนี่ย โอ้ สาวๆตอนนี้ฉันเข้าใจพวกเธอแล้วอมยิ้มอร่อยมากเลยอะ แต่ว่าอมยิ้มของฉันมันใหญ่เกินไป และฉันก็ไม่ลืมเรื่องปลาด้วย โอ้จริงด้วยไอเดีย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน
Okay.
เอาไปเลย แทน ตอนนี้ฉันกินของหวานได้อย่างปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวปลาจะเข้าปากด้วย อ๋ออมยิ้มอร่อยจังเลยอะมากๆอะ ฉันอยากกินแบบนี้ตลอดชีวิตเลย และฉันก็ไม่ต้องกินปลาด้วย แบบนั้นไม่ได้นะเธอต้องลองปลาด้วยเร็วเข้า ต้องจริงๆเหรอดูเหมือนว่าฉันต้องทำจริงๆสินะ ฉันจะลองกัดดู โอ๊ยฉันจะอ้วก โอ้ยยังไม่พอนะเธอต้องกินให้หมดให้เหลือแค่ก้างนะ โอ้ฉันรู้วิธีกินเร็วๆแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงแต่ฉันทำได้ แต่เธอไม่ต้องโยนก้างมาทางนี้สินี่มันแย่มากเลยโทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ สาวๆครั้งนี้ฉันจะเปิดฝาเป็นคนแรกนะ โอ้เย่ในที่สุดของอร่อยทวิสของโปรดของฉัน ของฉันด้วยแต่ทำไมมันเล็กจังเลยอะ เพราะฉันได้อันใหญ่ที่สุดยังไงล่ะไม่ใช่แค่ใหญ่ธรรมดานะแต่ใหญ่เวอร์ แคนดี้ไม่ต้องอารมณ์เสียนะถ้ามีโอกาสได้กินช็อกโกแลตก่อนเพื่อนนะ เอาก็ได้ทวิกซ์มาอร่อยมากๆเพราะงั้นฉันก็มีความสุขได้ถึงแม้มันจะเล็กมากก็ตามล่ะ เพื่อไม่ให้มือเลอะฉันจะกินด้วยแหนบ อร่อยจังเลย แล้วใครจะกินต่อล่ะ เบตตี้ถึงตาเธอแล้ว เร็วเข้า
Okay.
ในที่สุดตอนนี้ฉันเอากระดาษห่อก่อน เอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมถึงมาที่ฉันล่ะ โทษทีนะฉันคิดอะไรไม่ออกนอกจากช็อกโกแลตแท่งใหญ่แท่งนี้นะ นี่มันอร่อยมากเลย ดีจัง ใช่แล้วฉันสามารถจัดการมันให้หมดอย่างรวดเร็ว เอายำยำกินระวังกันนี้หน่อยได้ไหมอะช็อกโกแลตมันไปทุกทิศทางเลย เฮ้ยฉันกินมากเกินไปแล้วอะแต่มันอร่อยมาก สาวๆทำไมพวกเธอถึงสกปรกแบบนี้ล่ะ เดาสิ เราทุกคนเลยเพราะว่าช็อกโกแลตของเธอนั่นแหละโทษทีนะฉันแค่อยากกินช็อกโกแลตให้เร็วที่สุดนะ แต่เธอยังกินไม่หมดนะรีบกินเร็วเข้า ใช่แล้วอาจต้องใช้วิธีของแคนดี้เหมือนตอนที่เธอกินปลาไงล่ะ เยี่ยมไปเลย นี่มันอร่อยมาก แต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉันล่ะ ตอนนี้เบ็ตตี้กลายเป็นยีราฟไปแล้ว ดูเข้ากับเธอดีนะ หยุดหัวเราะนะ กินทวิกซ์ได้แล้ว ได้เลย ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการได้ไม่มีปัญหาหรอก ฉันสามารถกินทั้งสองแท่งพร้อมกันได้ด้วย หรือว่าเธอเคยสงสัยไหมว่าทวิกซ์มันคล้ายกับเขี้ยวมากเลยล่ะ เบ็ตตี้บู ใช่น่ากลัวมาก เธอดูไม่เหมือนแวมไพร์สักนิด เออ ไม่เป็นไรมัวแต่เล่นอยู่ได้ ฉันคิดว่ามากินช็อกโกแลตแสนอร่อยกันดีกว่า อร่อยจังเลย นี่มันของโปรดของฉันเลยนะเนี่ย ยำยำยำฉันคิดว่ามันสนุกมาก แต่ว่าเบ็ตตี้สนุกที่สุดละ <laughs> ตู้เซฟหลายสีสวยจังเลย ใช่ ฉันจะเปิดมันก่อน ไม่ ฉันต้องหาเป็นคนแรก เร็วเข้าข้างในคืออะไรนะ ว้าว มันคือกล่องลูกกวาด M&M นี่สิเรียกว่าโชคดีจริงๆเลย ใช่แล้วแน่นอน ฉันแทบรอไม่ไหวจะกินมันแล้ว อร่อยจังเลย เคสเธออยากแบ่งเพื่อนไหมอะ อะไรไม่แน่นอน ฉันจะกินให้หมดเองคนเดียว อร่อยจังเลย นั่นไงล่ะ เป็นสาวน้อยที่ตะกละมากเลย ไม่ ฉันไม่ได้ตะกละนะ ดูเหมือนลูกอมจะติดคอฉันนะ ทอมช่วยด้วย ทอมเธอต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะดูสิ เคสฉันจะช่วยเหลือเธอเอง เป็นไงดีขึ้นมะ ดีใจจัง โอเคทอม ตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว งั้นก็ตาฉันแล้ว มันดูคืออะไรเนี่ย โอ้เหมือนเมาส์คอมพิวเตอร์ทั่วไปเลยอะอยากรู้จังว่าทำยังไง โอ้โห นั่นมันคือ cursor นี่ เหมือนในจอคอมพิวเตอร์เลย เธอพูดถูกแล้ว ฉันก็สามารถย้ายวัตถุได้เหมือนไอคอนบนเดสก์ท็อปได้เลย และจริงๆด้วยล่ะดูสิ ดูสิ ตอนนี้ฉันมีขนมของเธอแล้วล่ะ และฉันรู้เคล็ดลับอีกอย่างด้วยนะ ขยายยังไงล่ะ ขนาดใหญ่เวอร์เลย นี่แหละที่ฉันต้องการ อย่ามัวตะลึงนะสาวๆ ขอให้ฉันอร่อยดีกว่า มาลองกันเลย เป็นรสชาติที่ดีมาก ฉันอยากลองบ้าง มือ ไม่ ไม่นะห้ามจับ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วต้องทำอะไร ไปที่ถังขยะเลย เยี่ยมมาก ไป ทอมเธอต้องได้รับกรรมเดี๋ยวนี้แย่ที่สุดเลย ฉันเต็มไปด้วยขยะ ทำแบบนี้กับผู้หญิงตัวเล็กๆได้ยังไงเนี่ย เธอรู้ไหมทอม เรามีปัญหากับเธอแล้วล่ะ เอานี่ไปนี่แน่ เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะทอมรู้ไหมเธอไม่ควรโยนเพื่อนทิ้งถังขยะนะ ถึงตาฉันแล้วล่ะ โอ้นี่มันคือระเบิดเหรอ จริงเนี่ย โอ้ไม่นะมันทำงานแล้ว เคสรับไว้ไม่ฉันไม่อยากได้มันทอมเอาไป โอ้ฉันมีข่าวร้ายแล้วสาวๆสัญญาณไฟไหม้กำลังดังแล้วล่ะ นั่นแหละขอน้ำหน่อยดีมากเลย ใครเป็นคนทำรอบต่อไปและของขวัญใหม่ ฉันจะเริ่มก่อนนะ แล้วฉันได้อะไรนะโอ้จริงเหรอลูกแมวนี่ ฉันฝันถึงแมวมาตลอดเลยอะ โอ้ฉันมีที่นอนให้มันด้วย นอนลงไปเลยเจ้าแมวน้อย เดี๋ยวพี่จะห่อให้เอง แบบนี้แหละ ตอนนี้เธอก็เป็นลูกน้อยของฉันแล้ว น่ารักจังเลยในฐานะคนที่เป็นแม่ฉันจะเลี้ยงเธอ กินนมสิแมวน้อย เคสเราขอเล่นกับเจ้าปุยหน่อยสิ อะไรอีกล่ะไม่เอามือออกไปนะน้องต้องการความสงบนะ ก็ได้อาจจะมีอะไรที่ขนปุยกว่าแมวของเธออยู่ในตู้เซฟของฉันก็ได้นะ อะไรนะกระเทียมเหรอเหม็นมากเลยฉันทำมันกับมันดีเนี่ยไม่ตลกนะซูซี่โอ้ฉันรู้แล้ว ถ้าเธอเขย่าตู้เซฟแบบนี้ เปลือกกระเทียมจะหลุดออกจากเปลือกเลยล่ะ มาดูกันเลย มันได้ผลตอนนี้ก็ลองได้แล้ว โอ้ยเหมือนที่ฉันคาดไว้เลยรสชาติแย่ชะมัดเลย
P.U.
ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะทนกินกระเทียมแบบนี้
Oh no!
ใช่ฉันรู้แล้วฉันมีสกอตเทปอยู่มานี่เลยทอม ทำอะไรของเธอน่ะซูซี่แล้วก็เอามันออกไปเลยนะ เธอปิดตู้เซฟของเธอดีกว่า ไม่ ให้ตาย โอ้อะไรกันเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลย มันคืออะไรเนี่ยแวมไพร์เหรอ เดี๋ยวนะ ฉันนึกออกแล้ว ทอมอ้าปากแล้ว แล้วก็หันไปที่แวมไพร์เลย แบบนี้แหละมันได้ผล กระเทียมขับไล่แวมไพร์ ฉันอ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้มา เยี่ยมมากทอมเก่งมาก แล้วครั้งนี้เรามีอะไรอยู่นะ
Okay.
นี่ให้ฉันเริ่มนะ มาดูกันว้าวโดริโต้ถุงใหญ่รสโปรดของฉันเลย โชคดีจังเลย ฉันจะเททุกอย่างบนโต๊ะเพื่อจะได้กินง่ายขึ้น ขนมสามเหลี่ยมที่ฉันชอบที่สุดในโลก ฉันพร้อมแล้วล่ะ โดยไม่ต้องหยุดเลย ฉันชอบมากเลย แต่เราก็ไม่ปฏิเสธเหมือนกันขอหน่อยนะซูซี่ มือพวกเธอ เราไม่กินโดริโต้ก็ได้ ฉันก็มีตู้เซฟของตัวเองเหมือนกันนะ มีอะไรเด็ดๆอยู่ในนั้นแน่นอน โอ้ไม่นะ มันคือผักชนิดหนึ่ง ฉันเกลียดบรอกโคลีอะ จะมีไว้ทำไมเนี่ย เหม็นเขียวสุดๆแน่เลย ฉันกินไม่ได้ กินเลย เอาฉันมีไอเดียแล้ว บางทีถ้าฉันเปลี่ยนบรอกโคลีเป็นน้ำปั่นล่ะ มันไม่เพียงแค่ดีต่อสุขภาพนะ แถมยังอร่อยอีกด้วย มั้งล่ะ แบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน ตอนนี้ฉันเอาแก้วสวยๆออกมา นี่แหละที่ฉันต้องการ แล้วก็เติมมันให้เต็มเลย งั้นก็มันดูสวยมากเลย แล้วก็จะเป็นยังไงนะ โอ้มาลองกัน มันเหมือนจะอร่อย ไม่นะ ไม่ มันไม่ได้เลยจริงๆ มันเลวร้ายมาก พวกเธอฉันรู้สึกไม่ดีเลย แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ หยุดหัวเราะนะ ปิดตู้เซฟของเธอได้แล้วทอม ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วมันจะคืออะไร มันดูเหมือนปืนอะไรสักอย่างเลยอะแถมยังมีตัวเลขด้วย อ๋อ ใช่แล้วมันคือปืนขยายส่วนไง แบบนี้แหละมันจะทำให้ มาลองกันเลย ตอนนี้เราจะได้เห็นกัน เธอทำอะไรอะทอม ดูสิ ตอนนี้น้ำแก้วนี้มีมากกว่าเดิมอีกอะแล้วฉันต้องดื่มมันอีกครั้งด้วยอะ ทอมขอปืนหน่อยสิ ฉันเหลือขนมอีกชิ้นหนึ่ง ขอใหญ่ๆเลย อ๋อเหมือนมีบางอย่างขัดข้องนะ ฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซูซี่เธอเคยเป็นคูณของเราอะ พวกมันเป็นร่างคน ว้าว รอบใหม่ งั้นก็ฉันขอเป็นคนแรกนะ แล้วมีอะไรในตู้เซฟล่ะ ว้าว มันคือลูกกวาดวิเศษนี่ เจลลี่เบลลี่ ฉันรักพวกมันมากเลย อยากกินให้หมดเลยนะเนี่ย แต่ฉันคิดว่าต้องเริ่มอันนึงก่อนนะ อร่อยจังเลยโอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มือฉันหายไปไหนล่ะ ทุกคนหายไปไหน ฉันมองไม่เห็นตัวเองเลย เยี่ยม งั้นเรามาแกล้งสาวๆกันดีกว่า ดูสิโถบินโถบิน เดี๋ยวก่อนนะ ทอม เธออยู่ที่นี่ใช่ไหมไม่เป็นไรนะ เขาก็แค่ล่องหนนะ อะไรอยู่ในตู้เซฟของฉันนะ ว้าว มันคือชีสนะ ฉันรักชีสมากเลยโดยเฉพาะในพิซซ่า มันน่ากินเสมอเลย ฝันร้ายชัดๆเลย เกิดอะไรขึ้นกับตู้เซฟของฉันเนี่ย มีอะไรอยู่ในนี้ ไม่มีอ๋อ มันคือหนู เธอคิดว่าฉันชอบมันเหรอ เอามันไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยกำลังทำอะไรนะ มันกำลังกินขนมแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น มันกลายเป็นหนูยักษ์แล้ว ดูสิมันกำลังทำลายบ้านเมือง ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เมืองนี้ต้องการการปกป้องจากฉันเอง มานี่เลย เจ้าหนูตัวร้าย ฉันจัดการแกเอง ตอนนี้มาสู้กันเถอะ ฉันตัวใหญ่มากแล้ว
Fight!
หลบทัน ฉันคือเจ้าหนูนักคาราเต้ตัวจริง เยอะ และเตะปิดท้าย ใช่แล้ว ฉันคือชัยชนะ หนูแพ้แล้วล่ะ และตอนนี้ฉันจะโยนมันออกไปเพื่อไม่ให้มันกลับมาอีก เยี่ยมเลย ทอม เธอทำได้แล้ว และตอนนี้เราต้องทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ อันไหนควรกินเพื่อเพิ่มขนาดนะ อันไหนเพื่อลดล่ะ โอ้ฉันตัวเล็กลงล่ะ งั้นฉันต้องลองสีแดงสินะ
Okay.
เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องให้ทอมกินสีอะไร สีเหลืองไงล่ะ ทอม เตรียมตัวให้พร้อมนะ เปิดปากของเธอสิ เอาล่ะนะ รับได้แล้ว ว้าว อร่อยจัง ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันกำลังตัวหดเล็กลง ขอบคุณนะเคทโอ้เป็นการผจญภัยที่สนุกจริง ๆ เลย ฉันจะเอาลูกอมซ่อนไว้ใต้เฝือกจะได้ไม่มีใครเห็น โอ้พยาบาลกำลังมาแล้ว แล้วเธอซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า หรือว่าขนมนะ ไม่มีค่ะ แล้วนี่ล่ะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว ขนมเพียบเลย เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามาในโรงพยาบาล ฉันจะยึดมันให้หมดเลย ทุกอย่างเลย เอาล่ะ และอย่าให้ฉันเจอมันอีกนะ ไม่มีขนมแล้วฉันจะอยู่ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันซ่อนไว้อันหนึ่งนี่ ฮะ ว้าว อร่อยจัง ขออีก หมดซะแล้วอะมีไอเดีย ฉันจะส่งข้อความหาเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ว่าเขาจะช่วยฉัน โอ้ ข้อความ มันมาจากแคนดี้
What?
อะไรนะ เธอถูกทิ้งโดยไม่มีขนมงั้นเหรอ เราต้องช่วยเธอ ฉันจะเอากระเป๋าเป้ และขนมพวกนี้ไปให้เธอ ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ถึงโรงพยาบาลแล้ว นี่อยู่ตรงนั้นเลยนะ เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามา โอ้ให้ตาย เหนื่อยใจจริง ๆ เลย โอ้ คนไข้มา สวัสดีค่ะ โรคของคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้ แน่นอนฉันเลย นั่นแหละไอเดีย ฉันจะเริ่มด้วย เปลี่ยนรูปลักษณ์ของฉัน สีชมพูเหมาะกับฉันมะ และจากนั้นฉันจะใส่ขนมทั้งหมดในเป้ของฉัน แล้วก็จะซ่อนมันไว้ใต้แจ็คเก็ตแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะเป็นแม่ในไม่ช้าล่ะ
Okay.
เอาสวัสดี ขอฉันเข้าไปได้ไหม โอ้ คุณกำลังจะคลอดงั้นเหรอ แน่นอนเข้ามาเลย ตอนนี้ฉันอยู่ข้างในแล้ว
What?
อะไรนะ เป็นผู้หญิงที่แปลกมาก อ้าวซูซี่ เธอเอง ฉันจำแทบไม่ได้แน่ไงเธอท้องแล้วเหรอ นั่นเป้เหรอ แล้วข้างในคืออะไรล่ะ ขนม เย้ เธอดีที่สุดเลย โอ้ฉันอยากกิน M&M ฉันชอบมันสุดๆ สวัสดีค่ะ ไม่ ห้ามเอาขนมเข้ามา แบบนั้นแหละ ตอนนี้เธอสามารถเข้าไปได้แล้ว คนต่อไป อะไรนะเกิดอะไรขึ้น เรากำลังจะเสียเธอแล้ว เราต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน โอ้สาวน้อยน่าสงสารจังเลย เธอป่วยหนักจริงๆ รีบสิรออะไรล่ะ ไปเลย โอ้ เธอป่วยเป็นอะไร เอาไม่นะซูซี่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ใจเย็นๆนะ ฉันไม่เป็นอะไร ไง มันคือการปลอมตัวนะ และขนมอยู่นี่ เยอะมากเลย มันเลยมันเลยเยลลี่เหมือนอร่อยมากนะ
No!
ขนมห้าม ห้าม แล้วฉันจะทำยังไงดี นึกออกแล้ว ได้เวลาปลอมตัว เสื้อหมอ แขนเสื้อ ขอปก และแน่นอนว่าป้ายชื่อ นี่ไง ฉันพร้อมแล้ว สวัสดี คุณพยาบาล ถึงเวลาเข้ากะของฉันแล้วล่ะ โอ้เย่ในที่สุด ขอให้โชคดีนะ ใช่ใช่บ๊ายบาย ได้เวลาแล้วที่ฉันจะ โอ้เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามา ใช่แล้ว เก็บไว้ตรงนี้ งานนี้เสร็จฉันแน่นอน ของมาส่งแล้ว โอ้พยาบาล ใช่ฉันเอง เธอจำไม่ได้เหรอ ซูซี่ไง เพื่อนรัก เธอเอาอะไรมาด้วยเหรอ ว้าว ขนมเยอะจังเลยจำเลยฉันรักทวิกส์มานี่เลยอร่อยจัง ยินดีให้บริการเสมอ โอ้เกิดอะไรขึ้น ก็ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้ อ๋อหยุดก่อนถือแป๊บนะคะ ได้เวลาวิ่งแล้ว เธอจะหนีไปไหน ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้ เธอเกือบไปแล้ว เธอกำลังมา หยุดนะ โอ้ปวดหัวจังเลย คุณหมอมียาแก้ปวดหัวไหม มีสิ เราต้องทำอะไรสักอย่างโดยด่วนแล้วล่ะ ใช่แล้ว ขนมน่าจะได้ผล นี่จ้ะ มันคือยาตัวใหม่ล่าสุดนะ รับไว้สิ ฉันหวังว่าเธอจะไม่รู้นะ อร่อยจัง ยาเม็ดไม่ควรมีรสชาติแบบนี้นะ มันคือ เธอไม่ใช่หมอ อ๋อ ฉันว่าฉันต้องไปแล้ว แถมยังปวดหัวอยู่เลยเราต้องทำสำเร็จแน่นอน อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอกำลังจะพาไปไหนเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าเธอเดินไม่ได้ โอ้ ขอโทษ แน่นอนเข้าไปเลย น่าสงสารจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย มันคือรอยขนมนี่ หยุดนะ ฉันนึกอยู่แล้ว เอาไปจากที่นี่เลย อย่าลืมเพื่อนของเธอด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว สวัสดีคนสวย อะไรอยู่ข้างหลังเธอนะ ใช่ มันเป็นดอกไม้สวยๆไงสำหรับเธอ ขอฉันจูบมือหน่อยนะ เธอสวยมากเลย โอ้สวยจนละสายตาไม่ได้เลย โอ้ชมกันเกินไปแล้วนะ เออไม่เกินไปหรอกเธอเฉพาะต่อหน้าผู้หญิงสวยๆแบบนั้น โอ้ ได้เวลาวิ่งแล้ว สวัสดีคนสวย นี่ฉันเอง ซูซี่ ไง ดูสิว่าฉันเอาอะไรมา โอ้ขนมเต็มหมวกเลย เจ๋ง ฉันชอบเยลลี่หมี ฉันอยากกินมันมากๆกันเลย มันอร่อยมาก ซูซี่เธอคืออัจฉริยะ ครั้งนี้ฉันมีลูกกวาดสกิทเทิลแล้วก็มือปลอม ฉันจะใส่ขนมลงไปในมือปลอมแบบนี้ เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ผ้าพันแผลสำหรับกระดูกหัก ฉันจะซ่อนมือไว้ในแขนเสื้อ แล้วก็ใส่มือปลอมไว้อย่างนี้ แผนเด็ดมากเลย งั้นก็ไปกันเลย
Let's go!
อ๋อสวัสดี ฉันแขนหักอะ โอ้ น่ากลัวมากเลย แต่ว่ามันหักจริงๆใช่ไหม เอ้ย โอ้ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แน่นอนเข้ามาสิ เอาเธอเจ็บมากจริงๆ ซูซี่ เธอแขนหักเหรอ น่าสงสารน่ะ ก็ไม่นะ ดูสิ อะทำไมเธอดึงมือออกมาแบบนี้อะ อะไรนะ มันไม่ใช่มือจริงเหรอ แล้วก็ลูกอมด้วย โอ้เจ๋งไปเลย เยี่ยมมาก มีมือคนอยู่บนเตียงฉัน ฉันคิดว่าเราทำให้เธอ